สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่จริงจังนะคะ วันนี้ตอนนี้เนี่ยพิมอยู่ที่ Oasis Spa ลานนานะคะ เป็น1ใน 10 สาขาของ Oasis Spa ค่ะ เป็นสไตล์ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราเดินดูข้างในกันเลยค่ะ วันนี้พิมก็เรียกว่ามาพร้อมฝนทีเดียวนะคะ มาแบบฝนตกนิดนึง นี่ สวัสดีค่ะ
เจ้า
อ๋อตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าตกแต่งออกแนวสไตล์ล้านนากันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีกำแพงนึงนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์คลีนของทาง Oasis Spa เองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อนาโอมิค่ะเป็น spa manager ของที่นี่
ค่ะคุณอามิ ค่ะสวัสดีค่ะ คือวันนี้เนี่ยพิมก็มาถึงเชียงใหม่เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็มาที่สปาของ Oasis นี้เลย พิมอยากถามนิดนึงว่า Oasis Spa เนี่ยมีตั้ง10 สาขาทำไมพิมถึงได้เลือกที่จะมาที่สาขาลานนาสาขานี้คะมีความพิเศษยังไงคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ คือ Oasis Spa ของที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือจะพิเศษที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่าการตกแต่งแล้วก็ การเข้าถึงสะดวกค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างเน้นธรรมชาติเยอะค่ะ ส่วนการตกแต่งภายในจะเป็นออกแนวล้านนาร่วมสมัยค่ะ ที่นี่สปาของเราจะมีห้องเขาเรียกว่าห้อง villa room นะคะก็คือจะเป็นห้องส่วนตัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าสามารถ เขาเรียกว่า enjoy treatment อยู่ในห้องส่วนตัวเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ
รวมหมดทุกอย่างในที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยพิมเองก็มาถึงนี่แล้วก็ต้องทำทรีทเมนต์นะเนอะจะมานั่งคุยเฉยๆก็กระไรอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าทรีทเมนต์วันนี้ที่ของพิมที่จะทำนี่ชื่อว่าอะไรยังไงเหรอคะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะของเราเดี๋ยวแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ The Voyage of Golden Lanna ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
signature ของเราค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ จะเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง ตัวนี้จะเป็น ดัดแปลงมาจากนวดสี่มือค่ะ เรียกว่า Oasis Four Hand Massage แต่ว่าความโดดเด่นของมันจะอยู่ที่น้ำมันทองค่ะ เราจะใช้น้ำมันทองค่ะ
น้ำมันทอง ค่ะ
เป็นตัวช่วยในการนวด แล้วก็เพลงจะแตกต่างจากเพลงที่เราเปิด ให้กับลูกค้าเวลานวดทั่ว นอกเหนือจากแพ็กเกจอื่นนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลักษณะในการนวดนี่คือจะ เป็นไปตาม ท่วงทำนองของดนตรีอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นออกแนวดนตรีบำบัดนิดนึงค่ะ
อ๋อ คือเรียกว่าทั้งคนถูกนวดก็คือจะฟังดนตรีแล้วก็บำบัดด้วยทนโดนนวดทอง
ใช
คนนวดก็จะออกแนวร่ายรำไปด้วยนวดไปด้วยอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นลงจังหวะช้าเร็วจะขึ้นอยู่กับ จังหวะของดนตรีด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกว่าชั่วโมงกว่านี่เต็มที่กันไปเลยใช่ไหมคะคุณนาวี
ใช่ค่ะ ได้รับทั้งความผ่อนคลายแล้วก็การบำบัดไปในตัวด้วยค่ะ
โอ้ได้ค่ะ ก็เรียกว่าพิมพ์1คนใช้ therapist ถึง2คนในการนวดเพราะเป็น four hand โอ้โห ตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นพร้อมแล้วค่ะที่จะไปนวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เราลองออกไปเดินดูด้านนอกกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่นะคะ ด้านนอกตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนแล้วก็ด้านหลังนั้นจะเป็นวิลล่านะคะสำหรับนวด แล้วก็เป็นทางเดินน่ารักมากเลยนะคะ แบบว่าเป็นน้ำเป็นเหมือนแบบน้ำตกน้ำตกน้ำตกอะไรแบบนี้นะคะ เดินเข้ามาทางเดินซะก่อนนะคะ สวยงาม ออกแนวสไตล์ล้านนาจริงๆมาแล้วคุณต้องประทับใจเป็นสปา 5 ดาวที่สวยมากๆเลยนะคะ เดินมานี้ปุ๊บด้านขวามือจะเป็นแบบที่ Open Air นะคะสำหรับนั่งพักผ่อนนะคะ พอเดินเข้ามาด้านในตรงนี้นี่โอ้โหตกแต่งสวยงามค่ะแล้วก็ยังมีที่นั่งพักอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เดินขึ้นมานะคะ จะมีโคม แล้วก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปชั้น2นะคะซึ่งจะเป็นห้องทรีทเมนต์ซึ่งตอนนี้มีลูกค้าใช้บริการอยู่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางเดินไปวิลล่าค่ะเอาละค่ะเดินไปที่ห้องทำทรีทเมนต์แล้วนะคะ ซ้ายขวาก็จะมีห้องอื่นๆอยู่ด้วยนะคะ ให้ดูเป็นเรียบไปรายทางนี่คือสวนของเขา สวยงามนะคะ โดยเฉพาะยิ่งตอนฝนตกมันก็มีเสน่ห์แบบของมันนะ มันจะออกแบบว่าโรแมนติกโรแมนติกอะไรแบบนี้นะคะอากาศชื้นๆอะไรอย่างนี้ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ห้องนี้เป็นห้องของพิมพ์นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พิมมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ เป็นวิลล่าส่วนตัวเลยนะคะ จะเป็นห้องแบบที่มี2เตียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระจกให้ส่องหน้า <laughs> แต่ว่าความพิเศษคืออยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ จะมีน้ำมันโกลเด้นนะคะ คือน้ำมันที่เป็นผสมทองนะคะ ที่เขาบอกตอนแรกนะคะ ที่ใช้ในการนวดในวันนี้นะคะ สวยงามดูสิ นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลองกันนะคะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนี้อย่างนึงก็คือว่าจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำ shower นะคะ ส่วนตัวของตัวเองเลยนะคะ เปิดมาปุ๊บ มีรองเท้าให้ใส่นะคะ กันลื่น มีอ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็น Open Air ทั้งหมด คุณจะได้ยินเสียงฝนกระทบข้างบนนะคะ ตลอดเวลาเลย สวยงาม แต่รับรองว่าไม่มีใครมองเข้าไปเห็นนะคะ นี่คือในส่วนของห้องน้ำนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่ง <laughs> เผื่อจะวางของวางเสื้อผ้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเป็น shower เป็น rain shower ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ใน Oasis Spa ทั้งหมดนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคินนะคะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่สาขาที่เชียงใหม่นี้นะคะ จะเป็นตัวคินที่เป็น golden นะคะ จะเป็นตัวโกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาสาขานี้จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะ พร้อมที่จะไปนวดกันแล้วเนาะ เข้าไปในห้องกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ 90 นาทีแห่งความสุขของพิมนะคะ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จะบอกว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องมาเล่าประสบการณ์เองนะคะว่าเจ้า massage แบบ four hand เนี่ยนะคะ หรือว่ามี therapist 2ท่านนวดในเวลาเดียวกันพิเศษยังไงคะ คือแทนที่คุณเข้ามานวด 1 ชั่วโมงครึ่งจะมี 2 มือนวดบนตัวคุณนะคะมันกลายเป็นเหมือนกับนวด 3 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าตลอดเวลาของการนวดนะคะ มีถึง 4 มือประกบคอยนวดอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาน้อยหรือว่าอยากจะรีบไปไหน แต่ว่าอยากจะนวดแบบ intensive เลยนะคะ พิมบอกเลยว่าอันนี้โอเคมากเลย แล้วก็ลักษณะการนวดจะเป็นการนวดที่แบบ เป็นการนวด oil นะคะเป็นการนวดน้ำมันแบบรีดเส้นนะคะ ความพิเศษอยากให้คุณดูพิมไม่รู้ว่ามันคงมองไม่เห็นนะคะ จากตรงนี้เพราะว่าในห้องเนี่ยจะเป็นสไตล์ออกมืดสลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้ำมันที่เขาใช้นะคะเป็นน้ำมันที่ผสมทองคือตอนนี้ตัวพิมพ์ทั้งตัวเลยเนี่ยนะคะ แบบออก glow ออร่ามากๆนะคะ คือผิวแบบว่าฉ่ำระยิบระยับระยิบระยับไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกความพิเศษหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ หลังตอนที่ใกล้นวดจะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาจะเอาเจ้าน้ำมันตัวนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่า Kin Secret Charm Essential Oil Blend เนี่ยนะคะ มาแบบให้เราดมอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณกำลังหลับอยู่ใช่ไหมบางทีนวดนวดแล้วก็หลับไปแบบเนี้ยเขาจะเอา oil เนี่ยนะคะ แบบว่าแตะแล้วก็มาให้เราดม ให้เราหายใจเข้าใจออกหูจะบอกว่ามันหอมมาก มันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็ therapist ท่านหนึ่งก็จะไปเอาชานะคะ มาให้ดื่มด้วย แหมเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ครบถ้วน แล้วก็ถ้าเกิดคุณสังเกตนะคะ เพลง ที่ได้ยินเป็น background อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเพลงที่เขาบอกตอนแรกนะคะว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลงเซตพิเศษที่ใช้สำหรับในการนวด golden โดยเฉพาะค่ะ เอาละค่ะ ความสุขก็ต้องมีวันสิ้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นการนวดในวันนี้ที่ Oasis Spa สาขาลานนานะคะ ที่อยู่ที่ในเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว พิมหวังว่าพิมจะได้มีโอกาสไปที่ Oasis สาขาอื่นๆ หลังจากนี้อีกนะคะ เพื่อจะได้นำประสบการณ์มาแชร์เพื่อนๆได้ทราบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมต้องขอออกไปฉ่ำ glow ต่อข้างนอกค่ะ วันนี้ก็ยังคงมาพร้อมสายฝนยังไม่ตกยังตกไม่หยุดเลยนะคะ ถ้าสังเกตข้างนอกนะคะ จะยังแบบสลัวๆอยู่นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า